DB eFootball
สนับสนุนโดย CHAYANต์เกมมิ่งเติมเกม eFootball Mobile ถูกกว่าเติมเองรวดเร็วทันใจ ผู้ติดตามรวมมากกว่า 70,000 คน ครบเครื่องเรื่อง eFootball ระวังตัวปลอมด้วยนะครับ เพจจริงกดใต้คลิปเด้อ
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับรายการ DB eFootball นะครับผมเรามารับชมรายการ DB x Chamyan Gaming 128 ทีมกันต่อนะครับวันนี้นะครับจะเป็นรอบชิงที่ 3 แล้วครับจะเป็นการเจอกันระหว่างคุณดีมกระต่ายน้อยครับจะเจอกับผู้เล่นต่างชาติอย่างคุณ PesAminul นะครับผมสำหรับรอบรองนะครับคุณดีมแพ้คุณกายกายสิทธิ์มา3-0แล้วก็คุณ PesAminul นะครับแพ้คุณต่อเมืองมา4-1เลยทำให้โคจรกันมาเจอในรอบชิงที่3แล้วครับเดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะคว้าอันดับ3ไปครองได้สำเร็จเดี๋ยวไปรับชมกันครับผมเอาละครับเดี๋ยวมาดูแล้วนักเตะฝั่งคุณดีมกระต่ายน้อยจากคลับ NY กันก่อนนะครับมาในแผน 4-3-1-2 Possession Game นะครับผู้รักษาประตูครับเจลุจิบุฟฟอนคู่เซนเตอร์อาราโคยืนคู่กับฟานไดแบ็คขวาเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาโนแบ็คซ้ายนะครับอัลฟองโซเดวีกลางรับตัวเดียวนะครับแฟรงค์ไรการ์ดขนานข้างด้วยกาก้าแล้วก็มัตเทอุสนะครับแล้วก็ราฟาเอลเลอครับยืนเป็นกลางรุกส่วนคู่หน้าซามูเอลเอโต้ยืนคู่กับคาวไฮลูมิเก้นะครับผมส่วนฝั่งคุณ PesAminul นะครับผู้เล่นต่างชาติมาในแผน 4-2-2-2 long ball counter นะครับผู้รักษาประตูปีเตอร์ชไมเคิลคู่เซนเตอร์ฟันไดยืนคู่กับรายการแบ็คขวาตูรามแบ็คซ้ายบอรินี่กลางรับ2ตัวซาบีอลองโซยืนคู่กับวิเอรากลางรุกนะครับด้านซ้ายจะเป็นเน็ตเวดด้านขวาจะเป็นเลโอเนลเมสซี่ส่วนคู่หน้านะครับคีเลียนเอ็มบัปเป้ยืนคู่กับซามูเอลเอโต้นะครับผม เอาละครับชิงอันดับ3นะครับเราจะเล่นกัน8นาทีเหมือนเดิมนะครับต่อเวลาต่อจุดโทษเนาะ มาดูกันว่าใครจะคว้าอันดับ3ไปครองนะครับในรายการชิงเงินรวม 5,000 บาท พร้อมแล้ว เกมเริ่มครับ เอาเริ่มดียืนหลับอีกแล้ว เอาละครับเกมเริ่มเป็นคุณดีมได้เคลียร์ก่อนจะบุกจากซ้ายไปขวามาในชุดสีแดงครับชุดเก่งของคุณดีมกระต่ายน้อยส่วนคุณ PesAminul ผู้เล่นต่างชาตินะครับจะบุกจากขวาไปซ้ายมาในชุดสีดำแล้วครับ เอาละเว้ยคู่นี้ครับชิงอันดับ3ใครจะคว้าอันดับ3ไปครองเอาละว่ามาละเว้ยมาละวาลูนิจี้ออกมาลูมิเก้ ลองยกมาเปียโลมงชงออกมาบอลเป็นการครอบครองของคุณดีมอีกแล้วครับ มาที่กาก้า เล่นกันสั้นๆครับ ลองจ่ายช่องมาลูมิเก้เล่นกันสั้นวันทูส่งแล้วก็ไปลูกนี้จังหวะ2แม่เด้งนิดนึงว่าเข้าทางลูมิเก้ขยับแล้วดึงครึ่งแล้วพลิกตอกส้นมาได้ double touch ลูกนี้ก็ยังเป็นฟันได้ครับยังมาอ่านได้ดีเอาละครับยังไม่ได้จบ มาซีเปโลจะเป็นเกม quick counter ของคุณ PesAminul ผู้เล่นต่างชาติจากบังกลาเทศเอาละเว้ยอาบังจี้ออกมาลูกนี้ก็โดนตัดเกมไปแล้วครับแต่จังหวะ2ยังมาลูมิเก้ได้โยก double touch ลูกนี้ก็หลุดเท้าไปอีกครับโอ้โห ไอ้ double touch เนี่ยตั้งแต่อัปเดตเกมมามันเหมือนจะ nerf ลงหรือเปล่าเนาะ ทุกคนคิดว่าไงไอ้เรื่อง double touch แล้วก็ชูตเนี่ยมัน nerf ลงไปหรือเปล่าเนาะยังไงก็ฝากคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้นะครับผมแต่สำหรับตัวผมเนี่ยผมคิดว่า nerf ลงนะแต่ก็ไม่ได้เยอะจนเกินไปนะมันก็มีจังหวะยิงได้บ้างไม่ได้บ้างเนาะก็ตามจังหวะเกมแล้วครับ เอาละครับมาดูเกมกันต่อครับ เอ็มบัปเป้ เลโอเนลเมสซี่เล่นกับลูมินิเก้ลูกนี้จี้มาก็โอ้โหยังไม่ได้จบก็เป็นแฟรงค์ไลการ์ดยังจิ้มได้ทันพอดี ฝั่งคุณดีมกระต่ายน้อยเอาละเว้ยคุณดีมจากไทยแล้วก็ไทยแลนด์ลูกนี้จี้ออกมาจ่ายติดเจเปโตซิวา line up เนี่ยน่าจะไม่ตรงนะครับสำหรับคุณ PESAminul น่าจะเปลี่ยนตัว หลายคนพอสมควรแล้วครับ เราโคครับตัดเกมได้ ในรอบรองเนี่ยคุณดีมแพ้คุณกายกายสิทธิ์มา3-0เนาะถือว่าทำผลงานได้ดีมากแล้วสำหรับคุณกายแล้วก็เข้าไปชิงส่วนคุณ PESAminul นะ เอาแต่จังหวะนี้โอ้โหเอาแต่ล้ำหน้าไปก่อนนะโอ้โหเกือบจะขึ้นนำครับสำหรับคุณ PESAminul โปรจากบังกลาเทศแล้วเว้ย แล้วก็คุณ PESAminul เนี่ยแพ้คุณต่อเมืองมา4-1แล้วครับแล้วก็ทำให้มาต้องมาเจอคุณดีมกระต่ายน้อยในรอบชิงที่3แล้วก็ส่งให้คุณต่อเมืองเนี่ยไปชิงแชมป์กับคุณกายกายสิทธิ์ เดี๋ยวรับชมกันใน EP หน้านะครับสำหรับคู่รอบชิงชนะเลิศเงินรวม 5,000 บาทนะ DB X ยันเกมมิ่ง128 ทีมนะครับแต่ลูกนี้คุณดีมหลุดมาแล้วก็โอ้โหได้ tap in เอาละครับ1-0ครับที่คุณดีมขึ้นนำ โอ้โห แม่จ่าย killer pass นะพวกนี้จบด้วยเลยเอาละครับเกมเปิดอย่างเป็นทางการครับเมื่อมีสกอร์เกิดขึ้นนั่นหมายความว่าเกมจะเปิดแลกกันมากขึ้นแหละครับแบบนี้ แม่เรื่องไอ้ข้าม replay เนี่ยเหมือนคลิปก่อนเลยนะก็ต้องพูดเหมือนเดิมครับว่าสื่อสารกันไม่เข้าใจนะ เพราะว่าเขาเป็นบังกลาเทศนะยังไงก็ต้องขออภัยทุกคนไว้ล่วงหน้าเลยนะครับเรื่องกดข้าม replay เอาละครับพลาตินี่หลุดเดี่ยวมาลองปาดให้ฟันได้แล้วก็โอ้โหสกัดหน้าเส้นยังอยู่ยังครับยังตีเสมอไม่ได้ยังแค่ได้เสียวว่า มาต่อไว้เฮ้ยเมสซี่ลองหยอดมาลูกนี้ก็ลึกเกินไปแต่เอ้าฟันได้ไปโมงมาเฉยแต่ยังดีอยู่ว่าฝั่งคุณดิม เอาละครับมาที่ริคาโดกาก้าจะเป็นเกมสวนของคุณดีมแล้วครับพลิกออกมาแต่ลูกนี้จ่ายเสียไปเหมือนกันครับจะเป็นเกมของคุณดีมอีกครั้งหนึ่งแต่โอ้โห คุณเปสจ่ายเสียไปครับลูกนี้ คุณดีมวนออกมาเลอมีซ้ายเติมแต่ลูกนี้จ่ายออกมาที่เดวี่หลุดมาแล้วครับลูกนี้จะได้คอร์สมาแล้วก็เอโต้ตวัดออกมาก็ยังติดฟันได้ครับยังมาได้ทันเวลาพอดีเอาละเว้ยเกมเริ่มเปิดแรกกันมากขึ้นครับมาดูกันว่าใครจะคว้าอันดับ3ไปครองมาเลยเว้ยมาลาวาจี้ออกมาที่พลาตินี่หลุดเดียวมาลูกนี้จะเล่นยังไงจี้สุดเส้นดึงเบรกมือกลับมาแล้วก็ได้ปั่นโค้งลูกนี้ก็ยังไม่ได้ครับมาเข้าทางเลโอเนลเมสซี่ลูกนี้ก็โอ้โหจะ fake shot ไปแต่ว่าก็โดนอ่านไว้เหมือนกันเอาละเว้ยคุณดีมจะได้สวน quick counter มาดูกันว่าจะนับ2ได้หรือไม่มัดเช ลองหยอดมาที่เอโต้ลูกนี้ก็โดนโมงชงไปก่อนครับ มาเข้าทางเลโอเนลเมสซี่ฝั่งคุณ PESAminul ลูกนี้ช้าไปหน่อยครับ มาที่กาก้าอีกครั้งหนึ่งฝั่งคุณดิม เอาละครับมีสายเติมมาเลยเอาจี้มาโอ้โหลูกนี้ก็ยังไม่ได้จบเหมือนกันครับแม่จับบอลยาวไปหน่อย เอาละเว้ยหลังจากมีประตูเกิดขึ้นนะครับที่คุณดีมขึ้นนำตอนนี้ก็ยังไม่มีการจบสกอร์เลยนะครับ ยังประคองกันอยู่ทั้งคู่ยังหาจังหวะจบกันทั้งคู่แล้วครับมาต่อดูมินิเก้ต่อออกมาเอ็มบัปเป้ double touch นิดนึงโยกหาจังหวะลองงัดมาที่เอ็มบัปเป้มงชงมาที่พลาตินี่ สุดจัดครับลูกนี้โอ้โห เพนี้แบบว่าสุดจริงครับ เอาละเว้ยเป็นคุณเปสอามิโน่ว่าผู้เล่นต่างชาติตีเสมอแล้วครับกลับมาสมันเกอร์เสมอกันที่1-1เอาละเว้ย มาตอบ มองชงกันมาเข้าทางฝั่งโอ้โหจ่ายลึกไปหน่อยครับคุณดีมเนี่ยพลาดแล้วนะแต่ว่าจ่ายไม่ดีเท่าไหร่ครับฝั่งผู้เล่นต่างชาติเอาละครับตอนนี้ก็ทดเวลา1 นาทีครับถือว่าเพลินมากๆครับสำหรับคู่นี้เอ็มบัปเป้ไม่ใช่โรมินิเก้เลยเอารอจังหวะเติมมาที่เอโต้ได้ปั่นโค้ง2-1มาดิ มึงทีกูที กู2ทีมึงก็2ทีเอาละเว้ยเอาละครับเป็นคุณดีมกระต่ายน้อยครับจาก NY ขึ้นนำไปแล้วครับ2-1แล้วก็หมดเวลาในช่วงครึ่งแรกไปเลยครับ เป็นคุณดีมแหละครับที่นำอยู่2ตุงยิงไป2ครั้งได้มา2ประตูส่วนคุณเปสอามิโนยิงไป2ครั้งได้มา1ประตูโอกาสยิงเท่ากันแล้วครับแต่ประตูเนี่ยมันไม่เท่ากันเนาะ เอาละเว้ยครึ่งหลังก็จะเป็นงานแก้ของคุณเปสอามิโนผู้เล่นต่างชาติมาดูกันว่าจะแก้รูปแบบรูปเกมออกได้ดีแค่ไหนมารับชมกันครับผม เอาละครับครึ่งหลังครับกลับมาชมกันต่อจะเป็นคุณเปสอามิโนได้เขี่ยบ้างครับจะบุกจากซ้ายไปขวาสลับฝั่งกันไปที่เรียบร้อยลองบอมยาวๆขึ้นหน้ามาติดฟันได้ครับ จ่ายออกมาลูกนี้เป็นคุณเปสอ่านได้ครับมาที่เลโอเนลเมสซี่จี้ออกซ้ายย้ายออกขวามาที่ลุนริเก้แทงช่องออกมาแต่ลูกนี้ก็ลึกเกินไปครับโอ้โหความคิดดีมากแต่ว่าบอลเนี่ยมันลึกเกินไปครับไม่ถึงเอ็มบัปเป้ เอาละครับยังตีเสมอไม่ได้ครับยังไม่ได้จบในเพลงนี้เอาละเว้ยคุณดีมจะได้สวนกลับบ้างครับริคาโดกาก้า เดวี่กลับมาตั้งกันใหม่ครับที่เลเอาลงตามเลยแล้วครับสำหรับเลเอาในเกมนี้เพราะว่ายืนเป็นกลางลุกเนาะ เอาละเว้ยติดคานาวาโร่ครับ นี่เป็นผู้เล่นต่างชาตินะสำหรับคุณเปสอามิโนเจอคุณดีมกระต่ายน้อยจากไทยแล้วก็ไทยแลนด์แล้วครับ นานๆครั้งน่าจะมีผู้เล่นต่างชาติมาแข่งในรายการ DB เนี่ยนี่เป็นครั้งแรกด้วยเนาะ ถือว่าผมก็ภูมิใจมากแล้วครับกว่าจะมาถึงตรงนี้ได้เนาะ เริ่มจัดตั้งแต่แบบเล่นแค่คนในจังหวัดผมนะแล้วก็ขยับขยายมาเป็นในกลุ่ม จนมีโปรลีกอย่างคุณจอมกระชานู่นนี่นั่นเยอะแยะแล้วครับเข้ามาเล่น จนตอนนี้ก็มีผู้เล่นต่างชาติคนนึงแล้วครับมาเล่น แล้วก็มีพวกโปรลาวด้วยนะครับในรายการยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากนะครับที่สนใจในรายการ DB แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ support แล้วครับลูกนี้ได้ double touch ลูกนี้ก็ยังอยู่โอ้โหพูดเพลินไปหน่อยได้โยกลูกนี้แต่ว่าบอลหลุดเฉียวเสาออกไปยังตีเสมอไม่ได้สำหรับคุณเปสอามิโน เอาละเว้ยได้ทักทายเหมือนกันครับ บุฟฟอนเล่นมาที่ฟันได งัดยาวๆขึ้นหน้ามายังแม่นกับกาก้าครับเอาบอลลงได้สวยมาที่เดวี่เล่นกับเลเอาตอกส้นมากาก้าเอาละครับมีพื้นที่มีเวลาเอโต้กลับไปที่ริคาโดกาก้าแล้วก็แทงตัวเดิมมาที่โอ้โหลูกนี้โดนดีส้นไปก่อนเอาละเว้ยยังไม่ได้จบเหมือนกันครับฝั่งคุณดิม ลองงัดมาครับมงชงกันพลาตินี่เอ็มบัปเป้มงชงมาที่มอนินี่ครับบิวอัพเกมขึ้นมาไหลช่องมาที่พลาตินี่ลูกนี้จะเล่นยังไงส่งต่อให้เอ็มบัปเป้ดีดนิ่มๆโอ้โหหัวเกือกเหมือนกันแหละครับ โอ้โห เอาเลยเว้ยเป็นคุณเปสอามิโนครับผู้เล่นต่างชาติตีเสมออีกครั้งครับโอ้โหโจเซ่มูรินโญ่ด้วยตั้งชื่อ เอาละครับกลับมาสมันเกอร์เสมอกันอีกครั้งหนึ่งแหละครับเกมกลับมา reset กันใหม่เอาละเว้ยใครจะได้ที่3ไปครองแล้วครับเนี่ยขนาดที่3ยังเดือดขนาดนี้คู่ชิงจะเดือดขนาดไหนไปชมกันครับเอาละครับมาที่มัตเทเล่นกันเลเอาไหลช่องมาลูกนี้ก็ยังติดจังหวะ2มาเข้าทางครับริคาโดกาก้าจี้ออกซ้ายย้ายออกขวามาลูกนี้ก็ยังไม่ถึงเหมือนกันครับโดนปั๊มไปเอาละครับจะเป็นเกมสวนเปียโลออกมาไหลช่องตัดหลังมาก็ยังไม่ผ่านฟานได เอาละครับโอ้โหคุณดีมเสียบอลอีกแล้วครับมาที่เลนเมซี่ไหลมาที่ลูมิเก้หลุดเดี่ยวมาลองตวัดออกมาโอ้โหติดเอ็มบัปเป้โอ้โห ยืนเกะกะไปหมดครับตรงนั้น ความคิดเนี่ยน่าจะไหลให้ตัว2นะแต่ว่าไปติดเอ็มบัปเป้ซะก่อนแล้วครับ เอาละครับเอโต้มาต่อครับริคาโดกาก้าเอาละครับเป็นการครองบอลของคุณดีมกระต่ายน้อยมัดเทวนซ้ายวนขวาไหลมาที่ลูมิเก้หลุดแล้วครับลูกนี้แต่ลูกนี้โอ้โหยิงช้าไปหน่อยแต่ว่าก็ล้ำหน้าไปก่อนครับลูกนี้ แหมต่อให้ยิงเข้าก็ไม่ได้แล้วครับ โดนจับล้ำหน้าไปก่อนหรือว่าออฟไซด์ เอาเลยมีการหยุดปรับเปลี่ยนครับสำหรับคุณเปสอามิโนจะเป็นงานแก้ของทั้งคู่แล้วครับตอนนี้เพราะว่าเกมกลับมาสมันเกอร์เสมอกันอยู่ที่2-2เอาเลยเว้ยใครจะนับ3ได้ก่อนครับ เอาละครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงปรับเปลี่ยนเทคนิคแล้วครับคุณดีมเปลี่ยนยกชุดครับ ต้องการประตูที่3แล้วครับตอนนี้ หน้าจอเป็นของคุณดีมกระต่ายน้อยนะเราไม่รู้ว่าคุณเปสอามิโนเนี่ยเปลี่ยนใครลงมาบ้างนะเดี๋ยวพอเปลี่ยนเสร็จก็ดูกันได้ตามจอภาพมุมซ้ายบนได้เลยนะครับผม เอาละครับเปลี่ยนกันเสร็จเรียบร้อยครับ ลูก3นี่น่าสนใจครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเกมกลับมาสมันเกอร์เสมอกันอยู่นะที่2-2แล้วก็รูปแบบรูปเกมเนี่ยสูสีทั้งคู่แล้วครับมีจังหวะกันทั้งคู่ใครจะขึ้น3ได้ก่อนเฮอร์เนสจี้ออกมาไหลตัดหลังมาแต่ลูกนี้ก็เป็นอาราโคครับมาซ้อนได้ทันเวลาพอดีเอาละเว้ยอาโนจ่ายเข้าในมาที่เดียวเปโล คีเลียนเอ็มบัปเป้เล่นกับลูมินิเก้เฮ้ยเป็นหลุยส์โซเลสครับขอไปแม่ลูมินิเก้เฉย มาฝั่งคุณเปสบ้างครับลูกนี้ไหลมาเชฟเชนโก้หลุดเดียวมาลูกนี้ได้ใส่ขวาติดเซฟเซฟยังอยู่ ยังขึ้น3ไม่ได้ครับยังแซงไม่ได้ยังแค่2เท่านั้นโอ้โหเซฟได้ไงวะเนี่ยเหลือจะเชื่อ โอ้โหปลายมือครับ เอาละครับได้เป็น corner kick ลองเปิดเข้ามาโอ้โหโดดชกไปก่อนครับ จังหวะ2ยังมาเข้าทางลองตวัดเข้าไปใหม่ก็ไม่แม่นเหมือนกันครับจะเป็นเกมสวนของคุณทีมได้หรือเปล่าลูกนี้ซีดอฟเบิลดอกมาติดขาหลังแล้วก็บอลมาเข้าทางฝั่งคุณเปสลองงัดมาลูกนี้ก็ไม่มีใครเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะน่ะเฮ้ย ยังอยู่โอ้โห แม่คุณดีมบอกว่าใจหายใจคว่ำหมดครับลูกนี้ แม่ นายตัวกับกองหลังทำอะไรกันวะน่ะเกือบโดนลงโทษเลยครับ ถ้าโดนลูกนี้เนี่ยมีหัวร้อนกันบ้างแล้วครับ แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่โดนครับเอาละครับไปกันต่อคุณดีมจะขึ้น3ได้หรือไม่ครับเพลงนี้ งัดออกมาลุยซัวเรสมงชงกันไปเข้าทางโยนครับ เชเปโตซิวาฟ เชฟเชนโกตวัดออกมาเฮอร์เนสพลิกออกมาสวยตวัดออกมาก็มาเข้าทางฟันได้อีกครั้งหนึ่งเอาละครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงท้ายเกมมาดูกันว่าใครจะนับได้หรือไม่ก็ติดเซฟเหมือนเดิมซุปแล้วก็ super save ครับลูกนี้โอ้โห เซฟ2ครั้งติดต่อแบบจังหวะสำคัญจริงๆครับฝั่งคุณดีมกระต่ายน้อยทำให้ยังไม่โดนแซงแล้วครับ โอ้โหเซฟได้ไงครับลองหยอดเข้ามาเราโค้งมงชงไปก่อน จังหวะ2ดีดออกมาสวยครับจะเป็นเกม quick counter ของคุณดีมกระต่ายน้อยมาแล้วครับดีมกระต่ายน้อยจาก N เอ๋ย NY ลูกนี้จี้ออกมาจ่ายให้ลุดกุลิตเล็บกุลุดดึงกลับมานิดนึงรอจังหวะเพื่อนเติมแล้วก็ปั๊มกันอยู่บอลยังมาเข้าทางเอาละครับช่วงท้ายเกมจะมีประตูเกิดขึ้นหรือไม่เอฟเวโยก double touch แต่ลูกนี้บอลหลุดทางมาเข้าทางเอ็มปัปเป้ ปิดกล่องหรือเปล่าครับแบบนี้เป็น3-2ครับที่คุณดีมกระต่ายน้อยขึ้นนำ เอาละครับนาที90+1แล้วก็ทด3นาทีจะมีประตูเกิดขึ้นลีกหรือไม่เอาละครับมาดูกันครับเอโต้จี้ออกซ้ายย้ายออกขวาไหลช่องมาที่โยฮันครับติดเซฟแล้วก็ได้ซ้ำไม่เหลือโอ้โหอะไรครับเนี่ย ผมทีคุณทีผม2ทีคุณก็2ที ผม3ทีคุณก็3ทีครับโอ้โหมันคนละ3ลูกครับเกมนี้ดราม่าซ้อนดราม่าจริงๆครับ สุดมานะครับคู่นี้ เอาละครับจะมีดราม่ากว่านั้นหรือเปล่าจี้ออกมาเอวาเป้ไปมุมชงแล้วครับตอนนี้ตวาดออกมาลูกนี้จังหวะ2มาเข้าทางเดวี่จะเป็นเพลย์สุดท้ายของคุณนี้หรือเปล่าเอ็มบัปเป้โยกออกมาที่เดียไปโลได้ใส่ซ้ายยังอยู่โอ้โห แล้วก็หมดเวลาไปเลยครับ สรุปว่าคู่นี้ยังกินกันไม่ลงครับเสมอกันอยู่ที่3-3เป็น90นาทีที่โคตรจะสุดมันแล้วครับคู่นี้ เอาละครับต้องไปเล่นในช่วงต่อเวลาพิเศษแล้วครับต้องหาผู้ชนะในช่วงนี้นะครับถ้ายังเสมอกันดีก็ต้องหาผู้ชนะด้วยการดวลจุดโทษ เอาละครับกลับมาชมกันต่อในช่วง15นาทีแรกของช่วงทดเวลา ใครจะขึ้น4ได้ก่อนครับตอนนี้เกมดุเดือดมากครับ ไม่แน่แล้วล่ะครับตอนนี้ ฟันได รายการครับลุดกุลิตเล่นกันสั้นๆฉลับนิดนึงจังหวะ2ยังมงชงมาได้ครับลูกนี้มาที่ลุยโซเลสเบิร์นมาที่เดียวไปโลหลุดเดียวมาแล้วก็4-3โอ้โหเป็นคุณดีมแล้วครับได้ประตูในช่วงต้นครึ่งแรกนะของต่อเวลาพิเศษแล้วครับ ทำกันสวยมากครับเพลนี้ เอาละครับเป็น4-3ไปแล้วตอนนี้ ขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งครับฝั่งคุณดีม นำถึง4ครั้งแล้วนะสำหรับคุณดีมเนี่ยแต่สุดท้ายก็ยังปิดเกมนี้ไม่ได้ครับเอาละครับมาอีกแล้วคุณเป๊ได้ใส่ซ้ายแต่ว่าก็โดนลำหน้าไปอีกครับ ออฟไซด์ไปก่อน จ่ายตัดช่องมาสวยมากนะต้องระวังนะภาคนี้ไอ้บอลตัดหลังแล้วก็ลูกงัดข้ามหัวเนี่ยถือว่าแบบเป็น meta เลยนะ เพราะว่าผมเห็นหลายคนน่าเล่นกันเยอะมากครับ ในภาคที่ตั้งแต่อัปเดตมานะ แล้วก็ double touch เนี่ยไม่ค่อยจะเห็นแล้วครับ ก็ดีเหมือนกันนะไม่ต้องมีแค่ double touch จนจำเจเกินไปแล้วครับได้มี การเล่นหลากหลายขึ้นอะไรประมาณนั้นนะผมว่า เอาละครับคุณดีมได้ครองบอล ซีดอฟเบิร์นมาเปโล กันสั้นๆซ้ายมีเติมขวามีแต่งลูกนี้จ่ายมาที่โซเลสอีกครั้งหนึ่งตอกส้นกลับมาลูกนี้แต่ก็บอลพัวพันเอาแต่ลูกนี้ฝั่งคุณเพชรพลาดมาที่ลุยโซเลส แม่แล้วก็อะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น โอ้โหโดนล้ำหน้าไปก่อนนะ น่าจะเป็นจังหวะแบบว่าคุณเป๊ได้เล่นแต่ว่าไม่ได้เปรียบนะก็เลยเป่าให้เป็นล้ำหน้าไปครับ เอาละครับมาดูกันว่าเพนี้จะนับ4ได้หรือไม่จะตีเสมอได้หรือเปล่าเสียบอลไปอีกแล้วครับเป็นฝั่งคุณดีมได้อีกแล้วจ่ายตัดหลังมาจะถึงโซเลสหรือไม่ก็เป็นคานาวาโร่ครับยังมาสกัดได้ดี บอลมาเข้าทางฝั่งคุณดีมอีกครั้งหนึ่งครับจะสวนก็สวนไม่ได้ครับสำหรับคุณ PESAminul ตอนนี้ ยังตั้งเกมไม่ได้เลยนะครับตั้งแต่โดนลูกที่4เนี่ยเอาละคุณดีมาอีกแล้วครับเอ็มบัปเป้ตวัดออกมาลูกนี้ได้ tap in นิ่มๆโอ้โหเป็น5-3ปิดกล่องหรือเปล่าครับในช่วงแบบนี้แม่ ทำกันสวยมากแล้วครับมาถึงเอ็มบัปเป้แล้วก็ได้ปาดให้ซีดอฟนะ tap in นิ่มๆเข้าไป เอาละครับเป็นคุณดีมกระต่ายน้อยครับขึ้นนำอีกครั้งครับที่5-3หนีห่างเป็น2 ตุง2 ตุงเลยเว้ยตอนนี้จะเป็นงานหนักสิ่งหนักมากของคุณ PESAminul จากบังกลาเทศแหละครับ ตรงนี้จี้ออกมาได้ double touch แต่ก็โดนจิ้มไปก่อนครับ แล้วก็จะหมดเวลาหรือเปล่าครับผู้ตัดสินยังให้โอกาสแล้วก็ลูกนี้คุณดีมจะจ่ายช่องแต่โดนจิ้มไปก่อน แล้วก็ผู้ตัดสินเมาหมดเวลาไปเลยในช่วงครึ่งแรกของทดเวลาพิเศษเนาะ เป็นคุณดีครับนำอยู่5-3ครับตอนนี้ มาดูกันว่าครึ่งหลังครับอีก15นาที คุณ PESAminul จะกลับมาได้หรือไม่ครับช่องว่างเพียงแค่2 ตุง2 ตุงเว้ยเฮ้ยอย่าไปท้ออย่าไปหออย่าไปเหี่ยวครับ2ลูกเท่านั้นครับเขาทำได้เราก็ต้องทำได้ไปกันต่อ มาครับเคลียร์เริ่มเล่นครับ เจเปโตซิวาไหลช่องมาเอโต้เล่นกับโยวันครับแล้วก็ส่งต่อให้เอโต้แต่ลูกนี้ก็รีบเล่นไปหน่อยครับกลายเป็นว่าไม่ดีเท่าไหร่จังหวะ2ยังเอามาได้แล้วก็มาที่เชฟเชนโก้ที่เซฟ ยังอยู่ยังขึ้นซีไม่ได้เหมือนเดิมโอ้โหมีโอกาสเยอะมากครับยิงไป10กว่าครั้งแต่ว่าก็ยังได้เพียง3ประตูเท่านั้นครับ ส่วนคุณดีมเนี่ยยิงไป 6-7 ครั้งครับได้มา5ประตูถือว่าจบคมมากๆในเกมนี้เอาละเว้ยลูกนี้ได้โมงย้อนสอนก็ยังไม่ได้ เหมือนเดิมอะไรครับเนี่ย แม่ ใช้โอกาสเปลืองไปหน่อยครับสำหรับเกมนี้ เอาละเว้ยยัง5-3ครับยังไล่มาไม่ได้ เราโคครับ ออกมาที่เทนอเล็กซานเดอร์อาโนขนานข้างมาสีดอว่าลูกนี้ขยับไปดึงครึ่งแล้วพลิกได้สวยแต่ลูกนี้ก็จ่ายออกไปเองครับผู้ตัดสินบอกว่าเป็นบอลซุ่มเข้ามาของคุณ PESAminul เอาละเว้ยจะมีประตูเกิดขึ้นอีกหรือไม่ครับ แม่อยากดูช่วงจุดโทษเหมือนกันนะคู่นี้ โซเลสครับกระโดดไขว้มาสวย เล่นกันสั้นๆ เดี๋ยวเปโลตวัดออกมา จังหวะ2มาเข้าทางลุดกุลีแต่ลูกนี้ก็โดนปั๊มไปแล้วก็โดนเทอัดช้องไปเหมือนเดิมครับโอ้โหบอลบัวพันไม่ไปไหนแล้วครับ เอาละครับลองงัดยาวๆขึ้นหน้ามา จังหวะ2มาเข้าทางฝั่งคุณดีมแต่ลูกนี้โดนจิ้มไปแต่ก็ยังได้อยู่ครับโอ้โหเกือบจะโดนฉกเหมือนกันสำหรับคุณดีมกระต่ายน้อย เอาละครับบอลสู้กันอยู่กลางสนามตอนนี้มงชงกันมาเข้าทางโยวันครับมีซ้ายเติมไหลมาที่เฮอร์เนสแล้วก็ลองปาดเข้ามาแล้วก็ติดเซฟจะได้ซ้ำไม่ได้เอาละครับยังซ้ำไม่ได้ ยังขึ้นสีไม่ได้เหมือนเดิมเอาละครับแต่ลูกนี้เป็นเกมสวนของคุณดีมควิกคอเตอร์จะมีลูกที่6หรือไม่เอ็มบัปเป้แล้วก็เลือกจะยิงแม่ ไปเข้าซองโอลิเวอร์คานซะก่อนนะเห็นว่าผู้รักษาประตูของคุณเปสอามิโนเนี่ยออกมานะเลือกจะยิงไกลแต่ว่าสุดท้ายก็เอากลับไปแล้วครับเอาละครับหลุดมาเดียวมาที่เอโต้เป็นเคมควิกคอเตอร์ลองปาดมาที่ฟานไดเฮ้ย ฟานไดขึ้นมายิงเฉยอะไรครับเนี่ยกองหน้าจบไม่คมกองหลังขึ้นมายิงเองเลยครับโอ้โห แล้วก็หมดเวลาไปเลยครับสรุปว่าเป็นคุณดีครับชนะคุณเปสอามิโนไปได้5-4คว้าอันดับ3ไปครองแล้วครับในซีซั่น DB X ยันเกมมิ่งชิงเงินรวม 5,000 บาทพร้อมถ้วยรางวัล เอาละครับยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณดีมกระต่ายน้อยด้วยนะครับคว้าอันดับ3ไปครองได้สำเร็จส่วนคุณเป๊ะอามิโนนะครับแพ้ไปได้อันดับ4ถือว่าสู้ได้เต็มที่แล้วนะครับสำหรับผู้เล่นต่างชาติเอาละครับในคลิปหน้านะครับจะเป็นรอบชิงชนะเลิศ DB X ยันเกมมิ่ง128 ทีมจะเป็นการเจอกันระหว่างคุณต่อเมืองนะครับจะเจอกับคุณกายกายสิทธิ์เดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะคว้าแชมป์พร้อมถ้วยรางวัลไปครองได้สำเร็จเดี๋ยวเรารับชมกันใน EP หน้านะครับผมโอเคครับยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube DB eFootball เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับตอนนี้ใกล้จะ 10,000 ซับแล้วนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณขอบใจขอบพระทัยทุกคนล่วงหน้าไว้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ DB ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ